สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ อาจจะเห็นว่ามากันทรงแปลกๆคือเรื่องมีอยู่ว่า เดี๋ยวทักทายก่อนครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ พี่ทุกคน เรื่องมีอยู่ว่าจาก EP 8.4 เนี่ยนะครับ กลายเป็นประเด็นที่จะต้องมาคุยกับนี้ในวันนี้ครับก็เลย ตอนเช้าก็โทรหาเขาเขาก็จะรบกวนมาหาที่บ้านหน่อยเพื่อ จะมารบกวนบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ก็ได้กราบเรียนขอท่านอาจารย์ให้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็มาขออนุญาตนี้อีกทีนะครับ
<chuckles> ยินดี
มารบกวน <laughs> แจ๋แต่เช้า
<laughs> ว่าไงคะแจ๋
<laughs> คื ออย่างนี้
<laughs>
มีพอดีว่ามันมีคนถามเรื่องยาร้อนกับ
อืม
รัดหน้า
ใช่ใช่ใช่มากๆเลย
ก็เลยรู้สึกว่า ต้องรีบทำแล้วก็กับยุคนี้ที่ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพตัวเองครับ
ค่ะ
เห็นว่าอาหารที่มีทำแต่ละอย่างนี้ก็เป็นไปเพื่อสุขภาพ
ใช่
อันนี้ก็เลยอาจจะรบกวนนี้แบบเป็นการทำรายการเร่งด่วนนิดนึงนะฮะ
<chuckles>
เพื่อที่จะแต่ละท่านดูรายการแล้วก็เอาไปทำกินเองที่บ้านได้เพื่อสุขภาพตัวเองด้วยนะ
อืม ได้เลยวัตถุดิบหรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย หาได้ในตลาดท้องตลาดทั่วไปเลยนี่อุปกรณ์ก็เช่นกันนะเอ๋เนี่ย
ทั่วๆไป
ที่เอ๋อยากรู้เนี่ย
มีอะไรบ้างครับนี่ครับ ที่คีบอาหารนะฮะ
ผมเวลา ไม่ใช่ผม
อ๋อที่คีบ
เวลาเราไปบางที่ใช่ไหมมีบางที่มีก็ปล่อยผมอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะม้วนผมแล้วก็เอานี่หนีบไว้
อ๋อ
แล้วก็เราก็ใส่หมวกอย่างเงี้ยแต่คนละเซตกับที่อาบน้ำ
อาบน้ำ อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้อย่างเงี้ยเป็นพลาสติกมันก็จะกันกลิ่นด้วย แล้วก็ถุงมืออันนี้คือสำคัญอาจจะ
หมดแล้วฮะ
เท่านี้แหละเท่านี้
เนี่ยครับที่อันนี้เป็นเซตอุปกรณ์ที่ทางพี่ตาใช้ในการทำอาหารหรือเอาไปอุ่นอาหารหรือเอาไปนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นเราจะเห็นอยู่แค่นี้กระเป๋าที่เป็นเตรียมไป
ใช่ ใช่ค่ะ เนาะ <chuckles>
ถ้าอย่างนี้ยุคนี้ตอนนี้มันเรื่องโควิดเรื่อง
อืม
คนดูแลสุขภาพตัวเองกันเยอะครับมีเมนูเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยมันยุ่งยากไหมทำมันยุ่งยากไหมนี้
ค่ะ สมุนไพรอ่ะพวกขมิ้นพวกอะไร ไม่ยากเดี๋ยวทยอยทำให้ดูกัน
ไม่ยากนะครับ ตัวแทนคณะศิษย์บอกไม่ยากทุกทีเลยนะครับเดี๋ยวต้อง
<laughs> จะบอกว่าถ้าพี่ตาทำได้ ทุกท่านจะต้องทำได้เพราะว่าพี่ตาไม่เคยเรียนทำกับข้าว
มีไม่เคยเรียนของข้าว
ไม่เคย
แล้วทำได้ไง
ใช้ความรู้สึก
ครับ
ชอบทานเปรี้ยวคุณก็ใส่เปรี้ยวเพิ่มไป
ก็ปรุงตามใจตัวเองเงี้ยฮะ
ใช่
ชอบแบบไหนใส่แบบนั้น
ใช่ ก็เวลาเราชิมแล้วเนี่ยนี่ทำวิธีทำให้ดูแล้วเนี่ย เราชอบรสชาติไหนก็อร่อยแบบคุณเหมือนที่มิทำอร่อยแบบนี้
ครับ
เออ
ขอเป็นชื่อรายการเลยนะกันนะครับอร่อยแบบมีมีนะฮะ
ได้ <laughs> ยินดี
เราก็ใช่อยู่ๆก็ได้ชื่อรายการมานะครับอร่อยแบบมีมีนะครับ
<laughs> คือถามจริงๆว่าการทำอาหารวิธีการที่ถูกต้องคืออะไร
ทำให้อร่อยป่ะฮะ สั้นๆ
ถูกต้อง เปิดก็จบไง
สูตรเปิดเผยได้ทั้งหมดไหมครับกรรมวิธี
หมดค่ะไม่มีกักอยู่แล้ว
ไม่กักนะครับ
ไม่กัก
แล้วตัวแทนคณะศิษย์อย่างเงี้ย
ตามพระสูตรไงตามพระสูตรไง
ยังไงครับ
ถ้าเราคิดจะเป็นผู้บอกเราก็ต้องบอกหมดเหมือนอาจารย์บอกมาสิ
บอกให้หมด
บอกให้หมด
คุยรับปากเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเราลุยเรื่องยาร้อนราดหน้า
เดี๋ยวไว้นัดกัน เดี๋ยวไว้นัดกันทำ
ตัวแทนคณะศิษย์รับปากไว้นะครับก็เดี๋ยว
ให้ดู
เท่ากับว่าคลิปนี้ก็จะอาจจะเป็นคลิปเปิดตัวรายการทำอาหาร อร่อยแบบมินิ
ค่ะ
อร่อยแบบมินิก็เดี๋ยวผมคงจะรบกวนให้ทางพี่ตาครับคงรบกวนมีในเรื่องอาหารสุขภาพเดี๋ยวมียาล้อราดหน้าแล้วก็อาหารสุขภาพอีกหลายๆอย่างเพื่
อืมได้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 ยินดี
อคนทางบ้านมหาชนจะได้ช่วงนี้จะได้เอาไปทำเพื่อดูแลตัวเองด้วยครับ
อืม
วันนี้สำเร็จประโยชน์ผมเรียบร้อย <laughs> ตัวแทนคณะศิษย์
<laughs>
เจอแจ๋แต่เช้า ก็
เออ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ยินดีมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในรายการอร่อยแบบมีมีครับ
<chuckles>